ชั้นไหนคะ
ชั้นหนึ่งครับ ขอบคุณครับ คุณป้า
นี่เราหน้าแก่แล้วเนี่ย ทำไมน้องเขาเรียกเราว่าป้านะ
ป้า ป้า
เราจะต้องทำยังไงอ่ะให้หน้าเรากลับมาดูเด็กอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย เธอเป็นใคร
ฉันคือนางฟ้าที่จะมาช่วยเธอเอง นี่เลย Miracle Perfect จะช่วยทำให้ใบหน้าของเธอดูกระชับ เต่งตึง และย้อนวัยกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ตัวนี้มีสารสกัดพิเศษที่ฉันคัดสรรมาอย่างดี โดยมีสารสกัดสีดำถึง เจ็ด ชนิด และมีพืชจากธรรมชาติที่เรียกว่ามอสเซลเทค โดยเริ่มจากตัวแรกที่ฉันจะให้เธอใช้ก็คือเป็นน้ำตบ ซึ่งตัวนี้ช่วยในการปรับสมดุลผิว และทำให้ใบหน้าของเธอดูชุ่มชื้นและกระชับขึ้น ต่อไปจะเป็นเซรั่มที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึก และตัวสุดท้ายจะเป็นครีมที่สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย จะช่วยบำรุงผิวของเธอให้เรียบเนียนและดูกระชับเต่งตึงขึ้น และดูเป็นเด็กอีกครั้ง เด็กคนนั้นจะไม่เรียกเธอว่าป้าแน่นอน อ่ะ ฉันให้
อุ้ยขายเก่งงั้นเอาหมดเลยนะ
รอด้วยครับ
ชั้นไหนคะ
อะไรนะครับ
ชั้นไหนคะ
มีฉันชอบคุณไหมครับ ไม่ใช่ครับ ชั้นหนึ่งครับ